Tanny ขอบคุณที่เชื่อพี่เดี๋ยวพี่จะ stick กับ Tanny เอง
ได้พี่
งะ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 งือ
ว่ารอบนี้ แล้วไปกับก้าแต่คือแบบผมไม่อยากไปกับก้าเลยอ่ะก้าแม่ง
กล้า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 
เจมใส่ร้าย
พี่น้ำหมูอ่ะผมจะทำต้มๆแบบนั้นไม่ได้นะ
เจมส์
อยู่หลังพี่เมื่อกี้
เอาพี่เอกก็ฆ่าดิ
ไม่พี่ไปไอ ทิ้งขยะข้างบนเสร็จแล้วพี่ก็จะเดินลงมาพี่เห็นเจมส์ AFK อยู่ตรงกลางแล้วพี่พูดใน stream ว่า เจมส์เป็นเหรอ
กายไม่สืบเลย
แล้วเจมส์ก็ report เลยเว้ย
ตายกัน
เป็นทฤษฎีที่ว่า
ใครดีวะ
สองเขียวในลำเดียวไม่ได้เจมส์ก็เลย ฆ่าพี่
ผม
ใช่ผมเห็นด้วยเฮียกูโหวตพี่เจมส์นี่คือจะโดนไหมน่ะ
สีดำครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมสูสีโอ้ย
สูสีสูสี
แล้วแทนนี่ที่พวกเราอ่ะ
ไม่แล้วคือผมจะเชื่อใครได้พวกเนี่ย
Tanny ขอบคุณที่เชื่อพี่เดี๋ยวพี่จะ stick กับ Tanny เอง
อ๋อได้พี่ พี่เอกจะ stick กับผมทำไมผมจะไม่ฆ่าคนพี่ปหายละ พี่เอกจะ stick กับผมทำไมวะเนี่ย
โอ้ my
ผมกำลังสงสัยพี่เอกว่าเจอเฮก
จำคำสุดท้ายของพี่เอกได้ปะผมจะ stick กับ Tanny เอง
เดี๋ยวพี่จะ stick กับ Tanny เอง
เดี๋ยวพี่จะ stick กับ Tanny เอง
ใช่พี่ไม่แต่คือแบบ
แล้วเขาก็เดินไปด้วยกันจริง
ที่นัวพี่
ผมไม่ใช่แล้วพี่ถึงแม้พี่เอกจะบอกว่า stick กับผมอะแต่คือแบบผมไม่ได้อยู่กับพี่เขา ผมไม่ได้ยิงพี่คือตอนแรกอะบอกว่าจะ stick กันผมเห็นเขาวิ่งตามหลังมาแล้วผมก็วิ่งหนีไปเลย
วิ่งหนีไปไหน
วิ่งหนีมาซ้ายล่างไงพี่
วิ่งออกซ้ายไปสองคนไปทางเบแล้วก็ไปเห็นศพพี่เอกอยู่ในห้องกล้อง
ฮะ ห้องกล้องอะไรพี่ คือผมวิ่งเลยไปเลยนะ ไม่ฟังผมก่อนผมไม่ได้เป็นฆาตกรพี่
แทนอย่าไปยิ้ม
ผมยิ้มตรงไหนเนี่ยพี่คือถ้าเกิดพี่จะมาปักปั๊มผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ
คือถ้า Tanny นี่เดี๋ยวรอบหน้าผม
ไม่มันจะเสียใครไปไม่ได้นะพี่ชีวิตหนึ่งนะพี่
ก็จริงอะ Tanny เป็น
ก็จริงก็จริงของ Tanny ทุกคนอย่าโหวต
ฟันเฟืองสำคัญของยานแล้วด้วย
ใช่คือขาดไปคนหนึ่งนี่คือยานมันจะไปต่อไม่ได้อะ
มันไม่ชัวร์งั้นผม skip
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอาน้องพีมาแทน Tanny นะ
อะไรเนี่ย
นี่ก็ Tanny ยิ้มอ่ะ
ผมยิ้มยังไงพ่อพี่
คือตอนเนี้ยทุกคนไอ้แทนนี่ทุกคนสงสัยพี่เอกแล้วมึงฆ่าพี่เอกจบเลยทุกอย่างจบเลย
ไม่คือพี่เอก stick กับผมอะ
จริงคือมึงฆ่ากูดิแล้วดีกว่ากูไปโดนโหวตออก
อ๋อจริงเหรอพี่
Tanny พี่ไม่นึกเลยว่าแทนนี่จะฆ่าพี่
ผมพยายามจะอดใจแล้วพี่แต่มัน อดใจไม่อยู่
ห้องกล้องอีกแล้วนะแทนนี่
อ่ะเป็นห้องอื่นก็ได้พี่
โอเคแปลว่าจะฆ่าอีก
สวยงาม อยู่เรื่องนี้ดับไฟบ่อยมากเลย สวยงามผมเป็นคนซ่อมไฟครับทุกคน ทำไมผมต้องมาเจอพี่เอกแล้วเนี่ยหวังว่ารอบนี้พี่เอกไม่น่าเป็นนะผมคิดว่าอย่างนั้น พี่เอกไปแล้วแต่คือเดี๋ยวนะ หรือว่าพี่เอกขมุดท่อวะคือผมทำ quest อยู่อะผมเลยไม่เห็นนะ ผมว่าผมไปซ่อมไฟเลยอะ
คิดถูกแล้วที่ผมไม่กดอัพโหลดพี่เต้กดอัพโหลดป่ะเมื่อกี้ใช่ไหมคือผม standby เลยเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมี
เฮ้ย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 พุ่งไปสองคนยังไงครับพุ่งไปสองคน
เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนคือผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าในห้องมีน้องพีมีแพตตี้แล้วก็มี พี่เจม
มีแพทด้วยเหรอ
อีกคน
มีพีเอฟมีพีเอฟด้วย
มีพีเอฟด้วย
กล้าเมื่อกี้กล้าขายเสื้ออยู่เหรอ
ใช่พี่เอก
AFK
แล้วกล้าทำไมอ่ะกล้าเห็นกล้าขายเสื้ออยู่ในห้องพยาบาล
กายทำไมพี่รู้สึกว่ากายทำ quest ไม่ขึ้นวะ
เฮ้ย
รู้สึกอย่างนั้น
ไม่รู้แต่พี่รู้สึกว่ากายทำ quest ไม่ขึ้นจริง
ใช่ไหมมันคือรู้สึกอย่างนั้น
กายมายืนดูเฉยๆ
พี่ก็รู้สึกอย่างนั้น
โอเคผมพูดเลยว่าพี่เอฟมีโอกาสเป็นสูงมากไม่ก็แพทแต่ไม่ใช่น้องพี
ตอน
พี่น้ำหมูซื้อเสื้อมายังไง
พี่สั่งจองแต่มันเต็มแล้วอ่ะร้อยก้าเปิดล็อตใหม่
อ๋อคือพี่น้ำหมูไม่ได้ซื้อเสื้อกล้าใช่ไหม
พี่กายแล้วพี่ report ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้
กายทำ
พี่ไม่ได้ซื้อโอเคผมโหวต
อ้าวแล้วคือสงสัยใครพี่
พี่โหวตแพท
แล้วโหวตแล้ว
พี่เอฟเงียบแปลก
พี่เต้
ๆกล้า
สู้กับผมได้
มึงโหวตพี่ทำไมเนี่ยกล้า
แน่นอนรอบนี้
พี่ตามกายอีกหนึ่งแมตช์
เอฟโหวตคุณทำไมเนี่ย
อะไรพี่แดนนี่
ไอ้กล้ามึงโหวตกูอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ผมไปห้องพยาบาลกัน ไอ้กล้านี่คือมึงหลายรอบแบบ ทำไมมันยืนขายเสื้อเนี่ย
คือผมกำลังนั่งขายเสื้ออยู่แล้วอยู่
ไอ้มันขายจริงๆมันขายจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ได้ขายคือมันเป็นเหตุการณ์สมมุติขึ้นมาผมนั่งขายอยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆก็มีสีเหลือง ผมเดินเข้ามาเขามาต่อเสื้อผมไว้พี่ต่อไม่พอบอกว่า EMS ฟรีได้ไหม
กล้าไม่ใช่พี่ไม่ได้มาต่อราคาพี่จะมาซื้อไปขายต่อกล้า
เดี๋ยว
แย่กว่าเดิม
ผมมันอัพราคามันจะอัพราคา
ผมว่าเรา skip ดีกว่าไหมพี่ผมก็โดนโหวตออกจัง
เฮ้ยแต่เกมนี้น้องพีไม่สืบเลยอ่ะ
ฮะให้สืบเรื่องคดีมาซื้อเสื้อไปขายต่อเหรอ
<laughs>
คืออย่างเหตุการณ์เนี้ยนะแทนนี่เนี่ยจะเอาไปอัพราคาเพื่ออัพเป็นผลกำไร
เห็น
และแทนนี่ก็จะไปซื้อราเมงกินชามใหม่
พี่ไม่ใช่พีไม่ใช่ละ skip
อะไรนะไม่ใช่พีหรืออะไรนะ
กูงงไปหมดพี่ไม่ใช่พีไม่ใช่แล้วคืออะไร
อ๋อนี่คือปุ๊บกันสองคนอีกแล้วเหรอ
อ่ะไอแทนมึงอย่ามายุ่งกับกูไปไกลดิ
เออไอ้กล้ามึงกดโหวตตรงกลางทำไมเนี่ยเอ้าเดี๋ยวนะแล้วคือทำไมผม3คนเนี่ย
ไอแทนเกือบแตก
พี่กายชัวร์พี่กาย
พี่ตะหมูกับพี่กายเนี่ย
พี่บริสุทธิ์เดี๋ยวให้พี่เต้มาดูเดี๋ยวให้พี่เต้มาดู
เกือบแล้วกูเกือบแตกแล้วโหคนซื้อเสื้อเยอะว่ะไอ้กล้ามึงขายเสื้ออีกแล้วเนี่ย เอ๊ะใครอยู่กล้องวงจรปิดไม่มีผมจะเป็นนักสืบเองรอบนี้ โอ้อยู่ห้องแอดมินเยอะหมดเลยแล้วคือถ้าเกิดว่ามีศพหนึ่งตายนี่คือผมโดนสงสัยแล้วเนี่ยออกซิเจนเฉย ผมว่าผมเจอศพว่ะอยู่ห้องไฟแน่ ไม่มีเฉย ผมต้องเดินไปกับคนอื่นก่อนเดี๋ยวโดนสงสัย โอ้โหสติ๊กเยอะเกินขนาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เอกหาย
พี่เต้หายไปผมเลยกดปุ่มแล้วก็เมื่อกี้ผมโดนล็อกตรงห้องกลางผมคิดว่าผมกำลังจะตายผมเลยกดปุ่ม
พี่รู้สึกว่ากายสแกนเร็วมากเลยพี่แปลกๆอ่ะ
เอางี้พี่ฟังผมจังหวะที่เขาแบบตูด
ไอแทนอีกแล้วหรือเปล่าไอแทนอีกแล้วหรือเปล่า
ผมอยู่ในห้องไฟคนเดียวผมก็ตกใจเอ๊ะทำไมไม่มีใครไปแก้เลย ผมก็เลยลงไปปุ๊บแก้ไฟเสร็จปุ๊บผมขึ้นไปเสร็จปุ๊บพี่น้ำหมูมาแต่ไหนก็ไม่รู้ แล้วพี่น้ำหมูก็โดดท่อโชว์ผมด้วย
โดดท่อเลยเหรอ
โดดท่อโชว์ผมพี่
จะเป็นความผิดความไม่
มากดตุ่มปุ๊บแต่ผมไม่มีตุ่มพี่พี่น้ำหมูก่อนพี่เอาพี่น้ำหมูก่อน
แต่พี่สามารถ
พี่น้ำหมูโดดท่อจริงหรือเปล่าไอ้ก้า
พี่เช็คแล้ว
เช็คแล้ว
พี่คิดว่าน้องพีเป็นเอ้ยไม่ใช่พี่ว่ากายนั่นแหละ
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
อะไรวะเนี่ย
พี่เอกแปลกๆว่ะพี่
เรื่องอะไร
พี่คิดว่า
สงสัย
แต่พี่
โอ้พี่กายว่ะเชื่อแพทดีกว่า
ไม่เจอนี่เลย
2 hours later.
คือผมต้องทำอะไรวะเนี่ย คือสงสัยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยพีมาจากไหน เดี๋ยวนะ คือพี่มาจากไหนอ่ะอันนี้แอบสงสัยอยู่อันนี้คือแค่สงสัยนะพี่
แฝงกายแบบนินจาไอ้แทนมึงเคยดูว่านินจาแบบเขามีผ้าคลุมล่องหนอ่ะ
ไอ้มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
กูพรางตัวอยู่ตะกี้กูเอาตัวเป็นเครื่องปั่นไฟ
พี่น้ำหมู
ทำไมเป็นพี่น้ำหมูอ่ะ อ้าวพี่น้ำหมูแล้วพี่น้ำหมูบวชกล้าทำไมพี่
คนใจเจ็บกับพี่อ่ะ
คนนี้เป็นพี่น้ำหมูป่ะ
อะไรวะเนี่ยปวดหัวชิบหายเลยจบแล้ววะอ้าวไอ้นั่นคือใครอีกคนนึงหรือว่าเป็นพี่น้ำหมูอีกคนนึงวะผมจะเลือกเชื่อใครดี ระหว่างคนสองคน พี่เอฟกับพี่น้ำหมูพี่เหลือคนเดียว ฮะ
พี่น้ำหมูค่ะ
แพทเมื่อกี้แพทฆ่า
เดี๋ยวนะพี่น้ำหมูไม่ใช่หรอ
แพทฆ่า
ใช่ไหม
อ้าวใช่หรออ้าว
ชัดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าวแล้วคือบอกว่าแพทเป็นอะไรวะเนี่ย
ทำไมพี่ไม่โหวตกันวะ
ไอ้ก้าเหมือนแบบว่า เหมือนฆาตกรกำลังตามก้าอยู่แต่ทุกคนไม่ช่วยก้า
ตาติดแล้วนะพี่น้ำหมู
น้ำหมูราศีจับว่า
วันนี้ชายแอนไบรท์อย่างมาก
อีกแล้วเหรอ
เป็นแน่เลย
โอเค
แต่นี่เป็น
ผมแกล้งยืน AFK พอละ
อันนี้เราตามสุดท้ายใช่ไหมพี่
ไม่ใช่แค่มีอีก
อ๋อตามสุดท้ายไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
แต่ผม
มีอีก
คือผมจะบอกว่าไอ้เวลาเราเล่นตาสุดท้ายใช่ไหมพี่ผมมักจะเป็น impostor เว้ยซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมตาสุดท้ายผมไม่เป็น impostor อีกแล้วอ่ะ
กล้าจะชิงไป
ช่วงนี้พักผ่อนน้อยหรือเปล่า
ไม่ให้
ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไป
อย่าโหวตอย่าโหวต
เก็บไว้เก็บไว้ต่อให้เป็น impos ก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไม่เป็นหรอกไม่เป็น
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ้าวแล้วพี่โปเต้โหวตผมทำไมเนี่ย
พี่ skip ไงแต่ไปโดนสักที
อ๋อโอเคผมว่าผมจะตั้งใจทำ quest อย่างเดียว ไม่ฆ่าใครแล้วรอบนี้ผมจะไม่ฆ่าใครแล้ว
ผมเห็นพี่แทนนี่เดินสวนผมไปอ่ะ
อีกแล้วเหรอข้า
เดินผมเดินสวนกับแทนนี่อยู่ตรง
ผมเดินสวนพี่แทนนี่เห็นมือเปื้อนเลือด
แสดงว่ากล้าอยู่ด้วย
เพราะว่าผมเอามือเปื้อนเลือดของผมไปแตะพี่แทนนี่
เอามันไว้ก่อนเราหา
แทนนี่เป็น
ผมเป็นอยู่แล้วพี่เดี๋ยวผมหมดตัวเองด้วย
นี่อยู่อ่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนขอถามคัดหน่อยคืออันนี้โหวตใครกันบ้างเหรอ5 คนเนี่ย
โหวตไอ้
โหวตอัดไปลุย
ไม่ใช่
อ้าว
แล้วมันโดนเรื่อง
อะไรวะน่ะ
มันเละเทะแล้วทำไมมันตาย
ไอ้ไม่ได้เล่นอีกแล้วเครียดเลยว่ะ
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา